สมาร์ทวอทช์ที่ใส่แล้วมันสร้างความแตกต่าง ดูโดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำแบบใคร นี่คือสมาร์ทวอทช์จากแบรนด์เอ้าหลง Aolong ทรีดี Watch Curve ครับ นาฬิกาที่มีหน้าจอโค้งแบบ สามดี Flexible Curve Screen เห็นเป็นจอกระจกโค้งๆ สวยๆ แบบนี้ คือโคตรทนน่ะกันรอยขีดข่วนน่ะได้ดี นี่คือผมใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ มันยังไม่มีรอยเลยเนี่ย
Yes!
นาฬิกาที่จะทำให้คุณเข้าสู่ในโลกของเทคโนโลยีที่อย่างแท้จริง เพราะว่าเขาทำได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ มี เอ ไอ ใช้สั่งงานโทรศัพท์มือถือแบบนี้ได้เลย เปิดไฟฉาย
เปิดไฟฉาย
ปิดไฟฉาย
ปิดไฟฉาย
ช่วยเป็นล่ามแปลภาษาญี่ปุ่นให้หน่อย
ได้เลย จะแปลให้นะ
สวัสดียินดีที่ได้รู้จัก
こんにちは、はじめまして。
คุณมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยไหม
タイにはよく来ますか？
เย็นนี้เราไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
今晩一緒に食事に行きませんか？
สุดยอดไปเลยอะรับสายโทรศัพท์โทรเข้าโทรออก หรือจะฟังเพลงผ่านตัวเรือนนาฬิกาแบบนี้ก็ได้ นาฬิกาที่จะทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อ เพราะมีโหมดออกกำลังกายให้เราเลือกอะเพียบเลย แถมยังบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายเอาไว้ละเอียดยิบเลย คือมันก็ช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการออกกำลังกายได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เช็คค่าออกซิเจนในเลือด วัดความเครียดได้แบบเรียลไทม์ แถมยังเก็บข้อมูลคุณภาพการนอนหลับของเราได้อีกด้วยนะครับ นี่คือสมาร์ทวอทช์ที่ไม่กลัวน้ำ กันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกสิบแปด คือถ้าจับน้องแช่น้ำอยู่แบบเนี้ยสบายไม่ต้องห่วงเลย เวลาใส่ออกกำลังกายนะครับ ถ้ามีขี้เหงื่อขี้ไคลอ่ะแล้วถอดเอามาล้างทำความสะอาดแบบนี้ได้เลย นาฬิกาที่ไม่เคยกลัวฝน ถึงจะใส่ตอนฝนตก น้ำก็ไม่มีเข้าแน่นอน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ในตะกร้าสีเหลือง กดเข้าไปดูสีดูรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับ